กวนตีนลูกอีกแล้ว โดยมันจะมีเหตุการณ์หนึ่งใน baki ลาเฮนเป็นตอนที่แจ็คกำลังนอนอยู่ในห้องของตัวเอง และมีผึ้งหรือต่อนี่แหละ บินเข้ามาในห้องของเขา แจ็คเลยได้ความคิดแปลกๆขึ้นมา นั่นคือการที่ตัวของเขาจะจับเจ้าผึ้งหรือต่อนี่แหละ ด้วยการใช้ปาก แล้วเขาก็ทำมันได้สำเร็จจริงๆด้วย และหลังจากนั้นเขาก็พ่นเจ้าตัวเนี้ยออกไปนอกห้อง ยูจิโร่ที่ยืนอยู่ด้านหลัง ก็พูดขึ้นว่าเหมือนกับมุซาชิเลย ซึ่งคำพูดนั้นมันทำให้แจ็คตกใจเป็นอย่างมาก ยูจิโร่ก็พูดต่อว่ามุซาชิเขาโด่งดังจากการที่เขาใช้ตะเกียบจับแมลงวัน แต่เหมือนเรื่องนั้นจะไม่ค่อยจริงสักเท่าไหร่ เพราะเขาไม่ได้จับที่ตัวของแมลงวัน แต่เป็นที่ปีกมันต่างหาก แล้วบอกแจ็คว่าครั้งต่อไปที่เขาคิดได้ทำแบบนี้ ก็ให้จับที่ปีกของมันนะ แจ็คที่ได้ฟังก็บอกว่าแบบนั้นมันก็โดนต่อยได้ง่ายๆเลยนะสิ ยูจิโร่ก็บอกว่ามันไม่ใช่เกมที่จะเล่นได้ ถ้าแกกลัวโดนต่อยหรอกนะพร้อมกับผึ้งหรือต่อตัวนั้นได้บินกลับเข้ามาในห้องเหมือนกับมีคนปล่อยคิว แจ็คที่เห็นก็บอกว่ามันคงจะดีไม่น้อย ถ้าเขาจะได้เห็นพ่อโชว์การจับปีกของมัน ยูจิโร่ที่โดนลูกท้าก็จัดให้ แต่ที่เขาทำมันไม่ใช่การจับปีก แต่เป็นการตัดปีกของมันออกกลางอากาศเลยต่างหาก และหันไปพูดใส่แจ็คว่าแย่จังเลย มันไม่มีปีกให้จับแล้วอะ